กับหนทางไกลไม่ว่าจะเหนื่อยสักเท่าไรต้องมีสักครั้ง อยากทำชีวิตให้มีค่า จะทำชีวิตให้มีค่าใจจะเหนื่อยท้อในบางคราชีวิตยังคงต้องไป ให้ได้เรียนรู้ในทุกสิ่ง เพื่อให้ชีวิตได้เข้าใจ
โอ้ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
มัน
ที่มีโอกาสมาเดินบนเวทีแห่งนี้นะคะ รู้สึกโอ๊ยภูมิใจมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นต้อนรับคุณผู้ชมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Only นะคะ ถามว่าอายไหมมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่านี่มาแบบประชันกันแบบว่า ดิฉันเปิ้ลโทษทีนะคะ น้องใบหม่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือพี่หาเวทีที่สวนนงนุชแต่ค่ะพี่มาผิดเวทีหรือเปล่าคะ พี่มาผิดเวทีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เวทีอะไรคะเนี่ยนี่เวทีอะไรคะ
เวทีประกวด Miss Tiffany Universe ค่ะ
อ้าวมิสทิฟฟานี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวพี่นึกว่าเวทีประกวดสวนนงนุช พี่ก็ตามหาอยู่ไหนอยู่ไหนเห็นเดินมาพี่ก็เดินตามพี่ก็แบบไม่เข้าใจเอาไม่ใช่สวนนงนุชพัทยาเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้วไม่น่าไม่มีกล้วยมีอ้อยพี่เลยนะคะ ก็แบบว่าอ๋อมาผิดเวทีใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเพราะว่าคุณผู้ชมวันนี้นะคะมิสทิฟฟานี่มาทั้งทีโดยเฉพาะนี่เลยน้องใบหม่อนนะคะอันดับหนึ่ง เนี่ยพี่เจี๊ยบเนี่ยไม่ยอมมาคุณผู้ชมไม่รู้ไปไหนนะให้แบบว่าบากหน้ามาเดินกับน้องๆเนี่ยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาพูดคุยกันพี่เจี๊ยบเราอยู่แล้วด้วยนะคะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวต้อนรับทุกคนก่อนด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับพี่เจี๊ยบด้วยค่ะ
นะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ Miss Tiffany Universe นะครับ 2015 และรองอีกทั้งสองท่านแล้วนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีครับสวัสดีครับ
ใช่แล้ว สวัสดีอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับ
โอ้
ต้องบอกว่ามี หนึ่งสาวที่อาจหาญมาก
ใครอ่ะ
กล้าที่จะไปเขาเรียกต่อคิวความสวยประชันความสวยกับ Miss Tiffany Universe
พี่หมายถึงใคร
ยังอีก ยังจะทำเป็นไม่รู้ตัวอีก
เอาเป็นว่าใบหนาดมั่นใจค่ะ โอเคนะ
เอาจ้ะใบหนักก็ใบหนักแต่ว่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวอีกทีดีกว่า
ดีค่ะ
นะครับเอาเริ่มจากน้องแซนก่อนเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ พิมนาราอธิพัฒน์เดชากรแซนค่ะ รองอันดับ2 Miss Tiffany Universe ประจำปี 2015 ค่ะ
ครับ
ถัดมานี่ทางนี้ทางใกล้ๆกิฟดีกว่านะคะน้องอลิสค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อลิส กัญชยา กัญชนากุล รองอันดับ1 Miss Tiffany Universe ปี 2015 ค่ะ
รองอันดับหนึ่งนั่นเองครับแหมเป็นไงความสวยก็แหมเรียกว่า
เสียงเพราะอ่ะ สูสีอ่ะสูสีมาก
เบียดมาเลยนะครับและคนที่เจ้าของมงกุฎ
อ่ะ คนกลางเลย
Miss Tiffany Universe 2015 ครับ
ถูกต้องแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ Miss Tiffany Universe 2015 ใบหม่อน โสภิดา ศิริวัฒนานุกูลค่ะ
เอาละครับมารู้จักกัน
สุดยอดจริงๆ
อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นขอก่อนที่จะไปคุยกันนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าใบหม่อนนี่หน้าเหมือนปุ๊กลุกมากเลยนะ
มีคนแซวมีคนบอกไหม
ก็หลายๆเพจอะค่ะก็ตั้งกระทู้กันขึ้นมาว่าเอารูปหนูกับพี่ปุกลุกตอน
ครับ
อืม
สวมมงอะค่ะ
อืม
มาเทียบกันว่าหน้าคล้ายกัน
เป็นไง
ครับ
ก็ดีใจค่ะที่ไปเหมือนพี่ปุกลุกเพราะว่าถือว่าพี่ปุกลุกอะก็เป็น
เออ
my idol ของเราด้วย
อ๋
นี่
พี่ปุกลุกเนี่ย
อ
เป็นนางงามผู้หญิงที่ไปประกวดเวทีโลกแล้ว
อืมอืมอืม
ครับ
ค่ะ
สามารถที่จะสร้างจุดเด่นให้กับตัวเองได้
โอ้แต่เหมือนจริงๆนะ
ตอนที่เขาประกวดตอนที่ปุ๊กลุกไปประกวดกลับมานี่สร้างกระแสกลับมาความมั่นใจการ
สุดยอด
ค่ะ
โพสท่าอะไรต่างๆก็เป็นที่พูดถึงอยู่
อืม แต่น้องแต่นะน้องใบหม่อนนี่มั่นใจเหรอคะว่าเป็นสาวประเภทสองอันนี้ถามตรงๆเพราะว่าถ้าเดินผ่านพี่บอกได้เลยว่าพี่ดูไม่ออก
ครับ ครับ เอางี้
เสียงก็เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
หลายคนเขาพูดกันถึงเรื่องนี้มากเลย
ใช่ไหม
ค่ะก็ถ้าเป็นชีวิตปกตินะคะเวลาใช้ชีวิตอยู่ในมหาลัยก็คือทุกๆคนเนี่ยถ้าไม่รู้จักเราว่าเราเป็นใครเรียนสาขาอะไรก็คือทุกคนก็จะคิดว่าเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในมหาลัยแต่ถ้าใครรู้จักก็คือรู้จักปกติและยิ่งถ้าเราไปทำงานกับชุมชนนะคะ
เออ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ชาวบ้านก็คือถ้าเราไม่แนะนำตัวก็คือทุกคนจะไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นสาวประเภท
ครับ
นี่ไง
สอง
ไม
เหมือน่
มีอีกภาคหนึ่งประเภทสวัสดีครับใบหม่อนครับอะไรแบบไม่มี
ไม่มีค่ะเพราะว่าเป็นคนที่แบบเป็นเรียบร้อยมาตั้งแต่เด็กที่บ้านจะสอนให้เป็นผู้หญิงเรียบร้อยมาตั้งแต่เด็ก
<laughs> มีไหม
อ๋อจริงเหรอคะอันนี้
อืม
พอ
คือตั้งแต่เด็กๆถามจริงว่าเราก็รู้สึกแบบว่าเอ้ยเหมือนแบบเด็กผู้หญิงมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะตั้งแต่จำความได้อะค่ะก็คือเหมือนกับว่าที่บ้านเนี่ยสอนไม่ชอบเด็กที่แบบว่าเด็กเกเรเด็กดื้อ
อืม
อ
ก็คือจะสอนืให้ลูกๆทุกคนเนี่ยเรียบร้อย
ม เป็นกุลสตรีอะไร
ครับ
เป็น
อย่างเงี้ย
อยู่ในกฎระเบียบของทางบ้านนะคะ
อืม
อืม
แล้วเหมือนกับว่าที่บ้านมีแต่ผู้หญิงก็คือจะมีผู้ชายอยู่แค่คุณตากับคุณพ่อ
อืม อ๋อเป็นผู้หญิง
เราก็เลยเหมือนกับว่าหนูเกิดพศ35แล้วช่วงพศ38น้ำท่วมเราไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้ก็เลยเล่นอยู่แต่
ครับ อืม
อ๋อ
ในบ้านแล้วก็เอากางเกงอะค่ะ
อืม
มาทำเป็นกระโปรงเพราะเห็นคนอื่นใส่กระโปรงเราก็อยากใส่กระโปรงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เอากางเกงมาใส่แค่ข้างเดียวทำเป็นกระโปรงแล้วก็ร้องเพลงอยู่ในบ้าน
อ๋อ คุณพ่อคุณแม่ก็โอเค
นี่
ตอนแรกคุณพ่อไม่โอเคค่ะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยอยากได้ลูกผู้หญิงคุณพ่ออยากได้ลูกผู้ชาย
เออ
อื
อ๋
ตอนที่ออก
ม
อ
เรามา
ก็วัดกำลังกันอยู่ช่วงหนึ่งสรุปคุณแม่ชนะ
ค่ะ
ส่วนคุณแม่ชนะนะคะคุณพ่อแพ้นะคะงานนี้ใช่ไหมคะ
แม่ชนะ เออ นะครับ
ก่อนตอนคือตอนนั้นคือเหมือนกับว่าคุณพ่ออะค่ะไม่ก็รับไม่ได้ในสิ่งที่เราเป็นแต่เราใช้การที่แบบว่า วัดค่าตัวเองให้
อืม
ทำตัวเองทุกอย่างอะค่ะตั้งใจเรียน
อืม
อืม
ทำตัวดีแล้วก็เหมือนกับพ่อก็เลยรับได้ในส่วนตรงที่ว่าเวลาคุณพ่อไปไหนคนในชุมชนนะคะก็จะชมพ่อตลอดว่าลูกเก่งมากเลยเนี่ยมีกิจกรรมโรงเรียนทีไร
อืม
อืม
ลูกก็เป็นคนเด่นของโรงเรียนตลอดเลยทำร่วมกิจกรรมของโรงเรียนตลอดเลยแบบเก่งมากๆอะไร
อืม อืม
ครับนี่
อย่างเงี้ย
อืมก็เป็นนัก
พ่อก็เลยรับ
ก็
กิจกรรม
ได้
ต้องบอกว่าเขาพิสูจน์ตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วให้เห็นแล้วว่าเขามีความสามารถ
อืม ครับอ่ะไปฟังความรู้สึกของ
นะคะข้ามผ่านไปได้ อ่ะเดี๋ยวคนอื่นๆบ้าง
รองทั้งสองท่านมาดีกว่าเอาน้องเริ่มที่น้องแซนไหม
น้องแซนอ่ะรองอันดับสอง
น้องแซนก่อนดีกว่าครับเขาบอกว่าเราเนี่ยก็หน้าตาละไม้คล้ายกับเขาเรียกอะไรนะสาวประเภทสองที่เป็นไอดอลตอนนี้เป็นอินโกอินเตอร์ไปแล้วนะ
ใช่
ใช่
ระดับเอเชียนะครับอย่าง
ค่ะ
คุณปอย
สาวปอยมากเลยต้องบอก
มีคนบอกไหมฮะ
อ๋อ อาจจะมีบ้างบางมุมเวลาเราแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้
อืมถ่ายรูป
ครับ
ยค่ะเวลาบางมุมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีบอกคล้ายหลายๆคนนะคะแบบเพราะว่าหนูจะมีมุมถ่ายหลายๆมุมบางมุมก็บางคนก็บอกเหมือนพี่ไอซ์อภิษฎาก็
อ่ะฮะ เช่นอะไร
อ
มี
เออคล้ายคล้าย
ื
เหมือน
คล้าย
ม
พี่อ้ำพัชราภาก็ม
คล้าย หน้ายาวีไง
เออ
ก็จะเหมือน
ทรงหน้ายาว
ทรง
แบบหลายๆคนนะคะ
อ๋
ครับ
ใช่
อแล้วเรานี่ตั้งแต่เด็กเป็นยังไงคะคือคล้ายๆของน้องใบหม่อนไหม
จริงๆของแม่หม่อนจะดีกว่าหนูเพราะว่าหนูเกิดในครอบครัวเชื้อสายจีน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาแน่นอนว่าครอบครัวเชื้อสายจีนจะแอนตี้กับอะไรที่เบี่ยงเบนทางเพศ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ใช่แต่ว่าโชคดีหน่อยที่หนูมีพี่ชายคอยแบบว่า
อืม
อืม
แม่มีลูกสองคนมีพี่ชายคนโตแล้วก็หนูเป็น
อืม
ครับ
ลูกสาวคนเล็ก
อ
ครับ
นะคะแล้วก็
ื ม
ตอนเด็กๆก็พิสูจน์ตัวเองเหมือนกันไม่
อืม
ค่ะ
ว่าจะเป็นทุกเรื่องเลยค่ะแต่ว่าเรื่องกิจกรรมหนูก็ไม่ขาด
ค่ะ อ๋อเด็ก
คือเป็น
อืม
กิจกรรมเหมือนกัน
คนเด็กกิจกรรมเยอะมากค่ะทั้งดนตรี
ครับ
ทำอะไรบ้าง
ไทยดนตรีสากล
อืม
เอาทุกอย่างแต่ว่าช่วงพีคสุดก็คือช่วงเข้ามหาลัยที่
ค่ะ
มันจะเป็นวัยที่เราจะต้องเริ่มแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่าเราคือเพศไหน
อ่าอ่า อ่า
ครับ
เรามีโอกาสได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงแต่ว่าที่นี้
ใช่ อ๋อ
อืม
เนี่ยทางบ้านก็ยังรับไม่ได้
ครับ
หนูก็ต้องแอบเอากระโปรงไปเปลี่ยนหลังบ้านก่อนไปเรียน
อืม <laughs> อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเรียนเสร็จกลับมาก็ต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้
ครับอ๋อ ครับ
อ๋
ยค่ะแล้วก็
อ๋อ
อ
จนเรียนจบปุ๊บให้ใบปริญญาแม่เสร็จก็ต่อด้วยการประกวดมิสทิฟฟานี่ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นบทพิสูจน์ครั้งสุดท้ายและให้
อ๋อค่ะ
อืม
เขาเห็นว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพศเนี้ยเราก็สามารถทำให้ ที่บ้านหรือว่าครอบครัวภูมิใจได้ค่ะ
สร้างชื่อเสียงได้
นี่นะครับอ่ะแหมต้องบอกว่าคุยกันยังไม่ทันอรรถรสเต็มที่เลย
อืมสุดยอดจริงๆเออเวลาเดี๋ยวหมดเดี๋ยวรอช่วงหน้า
อ่ะหมดเบรกแรกก่อนนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังความรู้สึกของอลิสกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะราบรื่นสวยงามหรือว่าลำบากแค่ไหนกว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ เออว่าเป็นยังไง นั่นน่ะสิ ค่ะ
ครับกลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ของ Thailand Only นะครับแหมต้องบอกว่าวันนี้เพลินตาจริงๆ
ค่ะ พี่เจี๊ยบเนี่ยต้องบอกว่าตื่นเต้นมากถ้าจับหัวใจได้ชีพจรตอนนี้ทะลุ200ไปแล้ว
โอ้โหนี่เต้นชนซี่โครงตึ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 งอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวคุยกับน้องแซนน้องอลิสต่อนะคะน้องอลิสนี่เห็นบอกว่าจริงๆแล้วนี่ความสามารถนี่สุดยอดโดยเฉพาะเรื่องของดนตรีเอง
อลิ ส ครับ อืม ครับ
เล่นอะไรบ้าง
ตอนอลิสเด็กๆนะคะตอนที่ได้เรียนมัธยมเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าเป็นตัวแทนของวงซิมโฟนีออเคสตราค่ะเล่นไวโอลินค่ะที่โรงเรียน
ไวโอลินนะ ไม่ใช่ง่ายนะโอ้
ไวโอลินที่ตีอย่างเงี้ยคุณไม่รู้จักเหรอ
ไม่ใช่ในกลองหรือเปล่าไวโอลินที่สีสี
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> เหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอคะแล้วหนูเล่นเป็นแบบแนวออเคสตราแบบเป็นในวงเลยเหรอ
เออ
คือตั้งแต่เริ่มแรกนะคะก็ เข้าไปตอนที่หนูเข้าไปเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เนี่ยก็เห็นเหมือนแบบมันมีพวกรุ่นพี่อะค่ะเขาเล่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออทำยังไงดีเพราะว่าปกติเป็นคนที่ชอบดนตรี
ค่ะ อืม อ๋อ อยู่แล้วใช่ไหม
ชอบเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแล้วก็ทีนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากเข้าไปอยู่ในเป็นสมาชิกในวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
ก็ได้ ไปคุยกับอาจารย์แล้วก็ ก็จะมีเพื่อนๆเข้าไปเรียนด้วย
แล้วอย่างนี้พี่ถามหน่อยเส้นทางการค้น
เอาผิวสวย
ค่ะ
พบตัวเราเองเนี่ย
เออมันเริ่มยังไง
เหมือนหรือแตกต่างจากเพื่อนๆไหมครับ
ไหวไหม
ก็จริงๆก็คล้ายๆแซนกับใบหม่อนนะคะเพราะว่า หนูเนี่ยครอบครัวคือหนูเป็นลูกคนโต เป็นลูกคนโต
อ๋อ
อืม
และทีนี้เหมือนว่าหนูเป็นเด็กเรียบร้อยแล้วแบบ
ครับ
เป็นคนที่ชอบเล่นของสวยๆงามๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ พอหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่หนู เพื่อนข้างบ้านให้หนูใส่กระโปรงแล้วหนูรู้สึกชอบมากอะค่ะแล้วทีนี้ก็แบบ
ค่ะ <laughs> อ๋อ
หลังจากนั้นก็รู้สึกว่า พฤติกรรมเราก็ได้แบบว่าเหมือนเราอยากสวยแบบอยาก
สวยรักง
เราเริ่มที่จะ
สวยใช่
าม
ชื่นชอบแบบ
ค่ะ
ความ
นี้สไตล์อย่าง
ค่ะ
สวยอ
นี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็ตัดสินใจที่จะบอกแม่บอกพ่อกับแม่ว่า
ืม
เราอยากจะเป็นผู้หญิงแล้วนะแต่คือเขาบอกว่าไม่เอาอะแม่ไม่โอเคนะถ้ามาเดินใกล้แม่อะ
เออ
แม่อายเขานะลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ย อุ้ยแล้วพูดอย่างนี้เรารู้สึกไงอะ
เราเสียใจมากก็หลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่า อยากเปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ
ก็คือตั้งใจเรียนแล้วก็เหมือนแบบเป็นเด็กดีให้เขาเห็นว่าเราก็สามารถที่จะแบบ
อืม
อยู่ในสังคมได้เป็นเด็กดีของเขาได้อะค่ะ
อ๋
นี่
ใช
แล้วก็
่
อ
รางวัลในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีได้อีกอย่างหนึ่งพูดถึงเรื่องของความเปิดกว้างของสังคมหลายคนเขาบอกว่าเรื่องของจริตจะก้าน
การันตีแล้วแหละ เออ เออ
ของสาวประเภท2เนี่ยนะครับยุคนี้เจเนอเรชันนี้เนี่ยเขาบอกว่า
มันดูเปลี่ยนไหม
แยกไม่ออกแล้ว
แล้วเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ว่าตกลง คุณเป็นผู้หญิงแล้วปลอมตัวขึ้นมาประกวดบนเวทีนี้หรือเปล่า
ยังไง นั่นน่ะสิอย่างน้องใบหม่อนเนี่ยถ้าบอกปลอมตัวพี่ก็เชื่อเอาตรง
ยังไงคิดยังไงกับเรื่องตรงนี้ครับอาจารย์ว่าไงครับ
ๆแซนว่าไง
จริงๆก็ยินดีนะคะที่เขามองเราในภาพลักษณ์ใหม่ๆที่
ครับ
อืม
มองเราว่าเราดู soft ขึ้น
อืม
ค่ะ
ดูคล้ายผู้หญิงขึ้นแต่ว่าพวกเราไม่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงเพราะว่า
อืม
ฉันเชื่อว่ายังไงพวกเราก็ไม่ใช่ผู้หญิงอยู่ดี เราไม่ได้พยายามทำตัวให้เราเป็นผู้หญิงแต่เรา
อืม ครับ
อืม
พยายามทำให้ภาพลักษณ์ของเราดูดีขึ้นค่ะ
โอ
นี่โอ้โห
้สุดยอดจริง
พี่เข้าใจที่แซนพูดแต่พี่ทำใจไม่ได้
ไม่นี่ยังทำใจได้เลยพี่จะมาออกรับแทนทำไมแต่น้องแซนนี่เคยประกวดมาแล้วรอบหนึ่งด้วยใช่ไหมคะปี
ใช่มาปี 2013
ครับ
แล้วนี่วันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งได้รางวัล
ค่ะ
ใบหม่อนคิดไงครับกับเรื่องของเนี่ยภาพลักษณ์ที่หลายคนมองเข้ามาเอ๊ะสาวประเภทสองเปลี่ยนเทรนด์ละ
เออคิดยังไง อืม
ท่วงท่าลีลาเปลี่ยนหมดแล้ว
ที่จริงแล้วอะค่ะพวกเราอะจะมีหลายจำพวกก็คือพฤติกรรมของเราแต่ละคนน่ะจะแตกต่างกัน
ครับ
ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันล่ะค่ะผู้ชายก็นิสัยแตกต่างกัน
อืม อ๋อ
เออมีหลาก
ผู้หญิงก็
ครับ
หลาย
มีนิสัยแตกต่างกัน
อืม
อืม
พวกเราสาวประเภทสองทุกคนก็มีนิสัยที่แตกต่างกัน
อืม
อืม
บางจำพวกก็คือเป็นคนที่เหมือนกับว่ากล้าแสดงออกจนเกินไปแล้วก็
อืมอืมใช่
<chuckles>
บางคนก็คือกล้าแสดงออกในส่วนที่พอดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็แต่ว่าสังคมเราอะค่ะสื่อจะชอบเล็งเห็นในส่วนที่กล้าแสดงออกมากเกินไปและทุกคนก็เหมือนกับจับ
มันชัด อันนั้นมันชัด
เหมารวมไป
จ้องในส่วนตรงนั้นก็เลยบวกรวมไปว่าสาวประเภทสองทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้แต่คือ
อืม ต้องเป็นอย่างนี้ อืม
อืม
พวกเราปีนี้อะค่ะเป็นทีม Beauty Dior ก็คือ
คืออะไรคะ
พวกเราในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 18 เราอยากจะบอกสังคมว่าเหมือนกับว่าให้เรา3คนนะคะมาเป็นตัวแทนบอกกับทุกๆคนว่าสาวประเภท2ทุกคนเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหมดอะค่ะ
อืม อืม
เราทุกคนเนี่ยอยู่กันทุกวันนี้ไม่ได้อยู่กันเพราะความสวยเราอยู่ด้วยเพราะความสามารถด้วย
ค่ะ อ
อืม
เราพยายามทำให้สังคมเนี่ยมีรอยยิ้ม
า อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นสาวประเภท2ที่มีจริตเกินผู้หญิงหรือว่าเป็นเหมือนผู้หญิงเลยทุกๆคนนะคะมีหนึ่งสิ่งที่ใจเดียวกันเหมือนกันนั่นก็คืออยากทำให้สังคมมีความสุขอยาก
ครับ
อืม
ทำให้คนข้างๆมีรอยยิ้มนี่แหละค่ะคือคุณค่าของสาวประเภท2ที่อยู่ในตัวของทุกๆคน
อื ม
โอ้โหนี่คือคำตอบสุดท้าย
โห นี่อันนี้ใช่คำถามและคำตอบตอนที่ได้มงกุฎด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
การตอบคำถามนี่นะขึ้นประชันกับสาวแท้จริงๆนี่นะ
เนี่ยสูสีเลยคือได้เลยอ่ะ
โอ้โหอาจจะได้เปรียบด้วยซ้ำนะ
นั่นน่ะสินะฟังแล้วโอ้
ดูแล้วนะครับน้ำเสียงวิธีคิดความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราต้องพักกันอีกสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมายังมีประเด็นที่หลายคนสนใจนะครับรวมถึงอนาคตนะครับบนเส้นทางสายนี้พวกเขามีความฝันและตั้งใจอยากทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับแหมคำถามช่วงนี้แหละครับไฮไลท์
โอ้โหค่ะ อ่ะพี่เจี๊ยบถามเลยอยากถามส่วนตัวปะถาม
อยากรู้จังเลยครับว่าสามสาว
ถามซะ เออ
มีคนครอบครองหัวใจแล้วหรือยัง
เอาวงไม่หว่อนก่อนมะหรือใคร
เอาไปบอลก่อนก็ได้ครับไปบอลก่อนเลย
สำหรับหนูนะคะก็ยังโสดค่ะ
โสดนะคะ
ยังโสดอยู่ค่ะยังไม่มีแฟนแต่ว่าถามว่าถ้ามีคนคุยๆก็มีบ้าง
อ๋อ นี่ไงชอบผู้ชายแบบไหนอ่ะ
ชอบคนที่ดูแลเราได้ค่ะ
มีคนหนึ่งตอบคำถามนี้ได้เสียวแน่นอนแต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเอาคนนี้ก่อน
ใครอะใครอะ เอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
<laughs> อลิสครับเป็นไงครับ
ก็ ค่ะ ก็มีคนรู้ใจแล้วค่ะ
นี่
ชัดเจนนะคนนี้เขาชัดเจนมีแล้วนะคะ
ค่ะ
แหมสวยแบบนี้เนาะ
แหม
จะว่างเว้นไว้ก็
อยากเห็นคนโชคดีจังเลยอะ
กระไรอยู่เนาะ
เนาะธรรมดานะ
อ่ะ
คนนี้ดีกว่าคนนี้ต้องมีแล้วแน่เลยอะ
คนนี้คนนี้
ก็อยากให้โฟกัสที่เรื่องงานค่ะ
<laughs> เตรียมจะเป็นดาราแล้วไงตอนนี้
อ๋อตอบนี้ใช่ไหมตอบนี้ใช่ไหมจริงๆมีปะมีปะ
มีค่ะมีแล้วค่ะ
มีแล้วเหรอคะแล้วค่อยแถลงข่าว
ใช่ค่ะ
เขาเตรียมตัวกันมาดีนะ
เดี๋ยวรอหนู
ไม่แต่คนนี้นี่เขาเป็นได้ตำแหน่งอะไรนะเซ็กซี่
มี sexy star ค่ะ
แต่ลองทำท่าเซ็กซี่ให้ดูหน่อยได้ไหมแบบคิดว่าเซ็กซี่สุดอะไรอย่างเงี้ย
จิกกล้องสักกล้องหนึ่งสิ
เออเดี๋ยวลองซิแบบได้ตำแหน่งแล้วนะ โอ้โห
อ่ะ
ขนลุกเลยอ่ะนี่ในสตูบอกขนลุกเลยอะไร
ผมขอกล้องนี้ ผมขอกล้องนี้หน่อย
อย่างนี้ใช่ไหมดูเซ็กเสื่อมไปหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิแหมนะครับ
ทำไม่ได้เขาแบบเซ็กซี่ตัวจริงไงตัวแม
แม่อ่ะแต่มาที่เรื่องงานกันบ้างดีกว่าเมื่อกี้บอกว่าอยากให้โฟกัสเรื่องงานนะครับมี
่ เออ อืม
plan ของตัวเองเอาไว้ไหมหรือว่ามีเป้าเอาไว้ไหมว่าเราอยากจะทำงานในสายอาชีพไหนยังไงครับ
เออมีไหม
จริงๆก่อนการที่หนูจะมาเป็นนางงามเนี่ยหนู
ค่ะ
ความฝันแรกเลยคือหนูอยากเป็นนางแบบค่ะ
ครับ
อ๋อ
นะคะแล้วก็หลังจากได้ตำแหน่งนี้เนี่ยหนูก็คิดว่าจะใช้ตำแหน่งรองมิสทิฟฟานี่เนี่ยนะคะเป็นใบเบิกทางแล้วหนูก็จะอยากสานฝันแรกต่อไปค่ะ
นี่อยากเป็นนางแบบ
นี่ อ่ะ
ค่ะ
อลิสบ้างครับ
อ่ะอลิสเนี่ย
ก็อลิสจริงๆแล้วอยากทำงานในวงการบันเทิงค่ะอะไรก็ได้
นักแสดง
นักแสดงพิธีกรนะคะหรือ อะไรก็ได้ค่ะก็ยังไงถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสนะคะก็ยินดีค่ะ
นี่แต่คนนี้เมื่อสักครู่คุณเพื่อนเขาโยนไปว่าคนนี้เสียงดีอ่ะไฟ
นี่ เพลงก็ได้ด้วยเหรอ
ร้องเพลงก็ได้ค่ะ
ขอสักท่อนได้ไหมครับใบ
เพลงแนวไหนอ่ะ
ก็ได้ทุกแนวเลย
หม่อน เอาสักท่อน
เออขอสักท่อนได้ไหมขอสักท่อนได้ไหมขอ
ได้ไหมครับใบหม่อนครับ
ค่ะ
ฟังหน่อย
I'm just a little bit caught in the middle life is me Love is a little I don't know where to go. Come to is slow I'm tired I don't know why.
โอ้ยเสียงเขาใสมากเสียงหวานมากเลยอ่ะ
จะบอกให้
ขนลุกเลยดูดิ
อยู่ยากไปทุกวันแล้วคุณนะ
ขย่งเท้าดีกว่าไม่ยืนไม่ไหวจริง
ครับใบหม่อนครับ
ค่ะ
อยากทำอะไรในวงการบันเทิง
ๆเออ
ก็
ต่อไปครับ
คือเราฝันตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะว่าเราอยากเข้ามาในวงการบันเทิงเพื่อที่อยากจะเป็นนักแสดงพิธีกรนักร้อง
อ่ะ โอ้โห
คือเราสามารถที่จะทำได้หมดอะค่ะคืออันนี้ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ว่าเรายังเห็นความสามารถทางด้านไหน
โอ้โห
นี่
โอ้โหได้หมดเลยอ่ะ
โอ้วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทั้ง3คนเนี่ยพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วทั้งตัวตนวิธีคิดนะครับแล้วก็เป้าหมายในชีวิตก็คงตอนนี้ทำได้ก็คือให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของทั้ง3แล้วกัน
ค่ะ อืม ใช่เดี๋ยวจะรอดู
ก็หวังว่าจะได้ ช่วยกันรายงานข่าวความสำเร็จของแต่ละคนนะครับเร็วๆวันนี้แล้วกัน
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับสุดท้ายอยากให้ใบหม่อนฝาก
อืม
ไปถึงหลายๆคนหน่อยครับที่เป็นกำลังใจให้เรามา
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ แฟนคลับทุกๆคนนะคะที่ติดตามผลงานของพวกเราอยู่นะคะ แล้วก็น้องใบหม่อนเองนะคะ ก็จะต้องเป็นตัวแทนไปประกวด Miss International Queen ในปลายปีนี้นะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ และสามารถติดตามผลงานของพวกเราทั้ง 3 คนได้นะคะ ทางแฟนเพจ Miss Tiffany Universe ค่ะ แล้วก็ใน Instagram นะคะ Miss Tiffany Universe เช่นเดียวกันค่ะ พวกเราเนี่ยทุกคนนะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย สามารถติดตามพวกเราได้นะคะทางเพจต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนนะคะให้กำลังใจหนึ่งกำลังใจของทุกคนนะคะ คือหนึ่งแรงผลักดันที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีความสามารถแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นต่อไปค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงครับ
โอ้โหสุดยอดจริง ๆ นะคะ แล้วก็นี่วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึง Miss International Queen คุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องบอกสนุกสนานมาก
ครับ
ๆ แต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้น้องใบหม่อนยังอยู่ แต่คนที่จะมาอีก
ค่ะ
ครับ
คนนึงเนี่ยก็คือ Miss International Queen 2014
นะครับจะมาร่ว
มีล่ามมาด้วย มีล่ามมาด้วย intro
มพูดคุยกันนะครับแล้วก็จะได้เห็นการเต็มเนื้อเต็มตัวของใบหม่อนด้วย
ใช่ค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปคุยกับรุ่นพี่นะคะ พลาดไม่ได้วันพรุ่งนี้ด้วย
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนต้องขอบคุณทั้ง3ท่านด้วยนะครับก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ตั้งใจไว้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
แล้ว
สวัส
ะ
ก็คงต้องลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ